ดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีมิถุนชาวราศีตุลและก็ชาวราศีกุมในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุลมนะครับซึ่งได้แก่ชาวราศีตุลกุมและก็ชาวราศีมิถุนกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนตุลาคมนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าว่าในเดือนตุลาคมนี้ในเรื่องแรกของคุณเกี่ยวกับการงานจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้นนะครับ และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของความสำเร็จดีมากๆในการขับเคลื่อนชีวิตด้านการงานของคุณให้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นถึงแม้ว่านะครับอาจจะเป็นลักษณะที่ต้องเหนื่อยก่อนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันสักนิดนึงแต่สุดท้ายทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณทุ่มเทลงไปหรือสิ่งที่คุณขวนขวายพยายามลงไปก็จะสำลิดและก็เห็นผลเกิดขึ้นนั่นเอง ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับสื่อถึงในรูปแบบของการขวนขวายพยายามนะครับก็หมายถึงว่ารูปแบบของไพ่ตรงนี้จะเป็นลักษณะของการเรียนรู้พัฒนาตัวเองเกิดขึ้นหรือจะต้องผ่านการเพาะบ่มนะครับเกี่ยวกับภูมิปัญญาเกิดขึ้นนั่นเองฉะนั้นมันก็สื่อถึงในรูปแบบของการที่จะต้องอดทนเข้มแข็งแล้วก็ฝ่าฟันกับในเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นได้ก่อนในช่วงของครึ่งเดือนแรกจึงจะสามารถที่จะสำลิดผลและก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นั่นเองแต่ไพ่ใบนี้การันตีกับความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นสื่อถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทุ่มเทลงไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณลงแรงลงทุนลงไปมันจะเกิดผลดีและก็จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของการที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้นหรือมีความสำเร็จเกิดขึ้นหรือมากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องราวของการงานที่คุณจะรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำไปหรือรอคอยอยู่มันสามารถคาดหวังเกิดขึ้นได้ในเดือนนี้นั่นเอง ต่อมาในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เริ่มคลี่คลายขึ้นลงตัวมากขึ้นไม่ได้เหนื่อยเท่ากับในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั่นเองไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการที่เรียกว่าเริ่มที่จะนิ่งขึ้นนะครับความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันสื่อถึงในรูปแบบของการที่คุณอาจจะได้เจอกับความสำเร็จในการต่อยอดหรือเติบโตขึ้นไม่ว่าจะเป็นในสายงานธุรกิจหรือใครที่อยากคาดหวังเกี่ยวกับตำแหน่งก็มีโอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน เพราะไพ่ใบนี้สื่อถึงความก้าวหน้าสื่อถึงความชาญฉลาดนะครับในการที่จะเอาตัวรอดหรือพลิกผันชีวิตให้ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมได้นั่นเองฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ถือว่าใครนะครับที่คาดหวังเกี่ยวกับโอกาสใหม่ในการเริ่มต้นธุรกิจคุณก็จะสามารถมีลู่ทางและก็โอกาสที่ดีเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวส่งผลทำให้ในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ในเดือนตุลาคมนับว่าเป็นการงานที่ลงตัวและก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมา ก็ต้องบอกว่านะครับการเงินของชาวราศีธาตุลมในเดือนนี้ในช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะต้องเจอกับภาวะตึงเครียดวิตกกังวลความอึดอัดความไม่ได้ดั่งใจหรือเรื่องราวที่คุณอาจจะต้องแก้ปัญหาเกี่ยวกับการเงินอยู่เยอะมากๆเลยทีเดียวไพ่ใบนี้สื่อถึงในรูปแบบของการกดดันนะครับหรือความรู้สึกที่เรียกว่าตึงเครียดหรือรายจ่ายเยอะการเงินค่อนข้างตึงมือทำให้คุณรู้สึกถึงภาวะที่อาจจะต้องเงินติดติดขัดขัดหรือลักษณะของการที่เรียกว่าเงินที่คุณรอคอยอยู่ยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายเกิดขึ้นนั่นเองถ้าเกิดคุณคาดหวังอะไรก็แล้วแต่ในช่วงของครึ่งเดือนแรกในเกี่ยวกับการเงินนะครับก็อาจจะทำให้คุณต้องรอคอยก่อนยังล่าช้าอยู่ยังไม่ไปตามเป้านะครับหรืออาจจะมีเรื่องราวของการผิดนัดหรือผิดสัญญาผิดเงื่อนไขหรืออาจจะล้มเหลวไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มดีขึ้นคลี่คลายมากขึ้นสถานการณ์ต่างๆเริ่มลงตัวเป้าหมายที่คุณรอคอยอยู่จะสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเอง เพราะอย่างที่เห็นแล้วครับช่วงของครึ่งเดือนแรกจะมีภาวะตึงเครียดความกดดันความวิตกกังวลอยู่เกิดขึ้นนั่นเองแต่ช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เข้าเป้าบางคุณกับคุณได้อยู่นะครับบางเรื่องบางราวนั่นเองอาจจะเป็นเป้านะครับที่คุณคาดอยู่สิบแต่มันก็อาจจะมีการที่ตามเป้าเกิดขึ้นได้หนึ่งนั่นเองฉะนั้นนะครับก็ถือว่าความสำเร็จยังเข้ามาบ้างทำให้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเหตุการณ์ต่างๆที่แย่ๆอยู่ตึงมืออยู่คุณก็ยังผ่านพ้นไปได้ถึงแม้ว่าสถานการณ์ด้านด้านการเงินของคุณยังเคลียร์ไม่หมดนะครับแต่ก็ถือว่ายังมีทางรอดได้อยู่และก็มีทางออกได้อยู่กับเขานั่นเองและก็นอกจากนั้นนะครับในช่วงของครึ่งเดือนหลังไพ่ใบนี้ก็ยังสื่อถึงในรูปแบบของความฟลุกได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณก็ยังพอมีเรื่องราวเกี่ยวกับความฟลุกๆเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่นะครับถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับในเรื่องราวของความฟลุกๆในเรื่องของการเงินเล็กๆน้อยๆก็พอคาดหวังกับเขาได้เช่นเดียวกัน จึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้ด้านการเงินของชาวราศีธาตุลมนั้นอาจจะดูตึงมือหน่อยอาจจะมีภาระเยอะอาจจะมีเรื่องราวให้คุณต้องวิตกกังวลและก็ไม่สบายใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินนั่นเองแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังจึงจะเริ่มคลี่คลายสถานการณ์ต่างๆก็เริ่มดีขึ้นแต่ก็ดีไม่ทั้งหมดหรอกครับเพราะว่ามันดีขึ้นบางส่วนนั่นเองเพราะว่านะครับมันมีเกณฑ์การเข้าเป้าแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นแต่ก็ยังดีครับอย่างน้อยๆมันก็เคลียร์ภาระแล้วก็เคลียร์ปัญหาของคุณลงไปได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุลมในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น และก็ไพ่ใบที่สองปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าองค์ประกอบไพ่ทั้งสองใบนี้ดีมากนะครับสำหรับคนโสดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าลุ้นได้เลยเกี่ยวกับการที่คุณจะได้เจอคู่ที่ถูกอกถูกใจหรือคู่ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในความรักนั่นเอง นะครับไพ่ทั้งสองใบสื่อถึงในรูปแบบไพ่ที่มีความสุขไพ่ทั้งสองใบสื่อถึงไพ่นะครับในลักษณะที่เรียกว่าคุณจะต้องเจอกับในเรื่องราวของความสำเร็จอะไรสักอย่างนั่นเองครับโดยเฉพาะในช่วงของครึ่งเดือนแรกนั้นโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่คุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณแล้วก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มีโอกาสในการที่คุณจะลงเอยเกี่ยวกับความรักในครั้งนี้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะไพ่ยังสื่อถึงในเรื่องราวของการที่เรียกว่าคุณมีความหวังกับการเติบโตขึ้นเพราะว่าในช่วงของครึ่งเดือนหลังองค์ประกอบไพ่ก็ยังได้ไพ่ใบที่ดีอยู่นั่นหมายความว่ามีโอกาสลุ้นในการต่อเนื่องหรือการคบหาในระยะยาวเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองทำให้คนโสดของชาวราศีธาตุลมสำหรับในเดือนตุลานี้นั้นถือว่ามีโอกาสครับที่คุณจะได้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนั่นเองส่วนคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็ถือว่าความรักของคุณมีความชื่นมื่นมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์มีเกณฑ์ก้าวกระโดดเกี่ยวกับความรักหรือมีเกณฑ์การตกลงปรงใจในการคบหากันเกิดขึ้นนะครับในลักษณะของการที่เรียกว่ามีการพัฒนาความสัมพันธ์เติบโตขึ้นถ้าเกิดใครก่อนหน้านี้นะครับยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่ได้ลงล็อกอะไรเกี่ยวกับความรักก็จะมีการลงเอยเกี่ยวกับการพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตในเรื่องของความรักร่วมกันได้เช่นเดียวกัน ส่วนใครที่คบหาความรักกันอยู่แล้วช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจุดจังหวะที่จะกลับมาลงตัวกันอีกครั้งหนึ่งดีขึ้นกว่าเดิมมีความสุขมีความราบรื่นมีการท่องเที่ยวกันเกิดขึ้นและก็มีการใช้ชีวิตระหว่างคุณกับคู่ครองในลักษณะที่เรียกว่าสร้างสรรค์ความสุขในกันและกันเกิดขึ้นนั่นเองครับ ส่วนในช่วงของครึ่งเดือนหลังก็ถือว่ายังดีอยู่เพราะองค์ประกอบไพ่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบไพ่ที่มีความสำเร็จเกิดขึ้นนั่นเอง แต่มันก็จะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่ากว่าสำเร็จได้ต้องฝ่าฟันก่อนนะครับไพ่ใบนี้ยังเห็นได้ชัดเจนว่าก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จเขาก็จะต้องมีจุดของการที่ต้องบาดเจ็บนะครับก่อนที่จะได้เจอกับสิ่งที่ใช่นั่นเองเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคและก็ปัญหานิดนึงอาจจะมีเรื่องราวของการที่ถ้าเกิดใครที่โสดอยู่นะครับก็ยังเป็นลักษณะที่เรียกว่าอาจจะต้องเจอกับจุดของการที่จะเป็นเจอคู่แข่งหรือปัญหาต่างๆเข้ามาต้องแก้ไขเป็นช่วงๆก่อนที่จะประสบความสำเร็จและก็ลงตัวกันเกิดขึ้นนั่นเอง ส่วนสำหรับใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วก็เช่นเดียวกันในช่วงของครึ่งเดือนหลังอาจจะเจอเกี่ยวกับการที่ขัดแย้งกันได้บ้างทะเลาะกันได้บ้างหรือปัญหาต่างๆก่อนหน้านี้อาจจะเป็นปัญหาเกิดขึ้นแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังเคลียร์กันจบก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้อาจจะสื่อว่าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหาเกิดขึ้นก่อนนั่นเองและก็คุณก็จะลงตัวเกิดขึ้นได้และก็จะสามารถทำให้คุณมีความสำเร็จและก็พึงพอใจเกิดขึ้นได้ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนั่นเองครับจึงสื่อได้ว่านะครับชีวิตในด้านความรักของคุณในเดือนนี้นับว่าเป็นความรักที่ดีเลยทีเดียว และนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธาตุลมซึ่งได้แก่ชาวราศีกุมภ์ชาวราศีตุลและก็ชาวราศีเมถุนนะครับสำหรับในเดือนตุลาคมนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณนั้นดีเลยทีเดียวเหมือนที่บอกแหละครับว่าคนโสดมีลุ้นได้ ส่วนในเรื่องของการงานนะครับก็ถือว่ามีความก้าวหน้าเกิดขึ้นดี มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ แต่ในเรื่องของการเงินนะครับอาจจะเป็นจุดของการติดขัด ภาวะตึงเครียดสักนิดนึง เพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับในเดือนนี้ถือว่านะครับในเรื่องงานก็มีการพัฒนาอยู่ ก็ให้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็ความรักเป็นหลักนั่นเอง ส่วนในเรื่องการเงินก็อาจจะติดขัด แต่ว่าคุณก็แก้ไขจนได้แหละครับ จึงทำให้นะครับถือว่าในเดือนนี้ของชาวราศีธาตุลมนั้นนะครับก็ยังเป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณอยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ